บอกว่าตอนนี้นี่อย่างนี้เป็นพวกญี่ปุ่น
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นจะชอบทำสีผมพวกประมาณแรงๆอย่างนี้
ใช่ใช่
นะคะหรือแบบนี้นะคะก็เรียกว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากจะลองดูก็ไปลองดูแล้วกันเนี่ยสีเนี้ยทำไปแล้วเป็นยังไงบอกอยู่ด้วย
อือหือ อือหือ <laughs>
ไม่ทำมากล้าทำนะแต่จะกล้าออกจากบ้านหรือเปล่านี่ขอพิจารณานิดนึงแต่จริงๆโยเคยทำสีนี้นี่
อ่าฮะสีแดงไปเลย
นี่โยเคยทำสีแดงนี้
อ่า
นี่ขอโทษนี่ทำมาแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วก็ไม่กล้าทำอีกแล้วหรือเปล่าต้องรอดูอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
พี่แม่คะการทำสีผมเนี่ยอะไรคือยากที่สุดคะในเวลาที่ลูกค้ามาทำ
ก็ถ้าเกิดเขาทำสีเข้มมาเนี่ย มันแก้ยาก
อือฮึ
แล้วอยากได้สีสว่างอ่ะ
อือฮึ
อันเนี้ยแก้ยากมากเลยมันต้องกัดอย่างเดียวกัดแล้วแบบผมเสียไง
อือฮึ
มันเสี่ยงกับการที่ผมเสียมากกว่ากัน
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมุติว่าเวลาที่คนเข้ามาเนี่ยแล้วมันมีบ้างไหมคะที่ทำมาแล้วเนี่ยมันได้สีไม่ตรงกับที่ต้องการ
มันไม่มีใครได้เป๊ะเลยในครั้งเดียว ถ้าสมมติว่าผมดำมาเนี่ยแล้วอยากได้แบบทองสว่างเลยเนี่ยมันก็จะได้แค่
ค่ะ
ระดับสองระดับ
ค่ะ
มันจะไม่ได้แบบเป๊ะเลยว่าเออทองเลยไม่ได้
อือฮึ
โดยเฉพาะบางคนผมเส้นใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
จะทำยากนิดนึง
แล้วอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรคะผมเส้นใหญ่กับผมเส้นเล็กในการทำสี
ผมเส้นใหญ่ติดยาก ผมเส้นเล็กจะติดง่าย
อือฮึ
อืม แล้วที่เจอปัญหาบ่อยๆก็คือเรื่องโคนสว่างกว่าปลาย
อือฮึ
อย่างคนที่ผ่านการยืดผมมาแล้วก็เหมือนกันแล้วมาทำสีเนี่ยตรงปลายเนี่ยจะเข้มกว่า จะเข้มกว่าโคน
เหรอคะ
อืมคือจะติดยากกว่าพูดง่ายๆ
ทำไม ติดยากกว่า
อืมก็เหมือนกับตรงปลายเนี่ยมันผ่านการทำเคมีหนักมาแล้ว
ค่ะ
อืมพอมาใส่สีปุ๊บบางทีปลายเนี่ยแทบจะ เราก็ใส่สีสว่างแล้วใส่ไฮโดรเจนแบบแรงแล้วนะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าติดน้อยมาก
อือฮึ
ก็มี
ค่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่า บางทีเนี่ยเราอย่าไปคาดหวังว่าบางทีสีผมเนี่ยมันจะได้ตามที่เราต้องการเป๊ะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมของคนด้วยแล้วก็คุณผ่านเคมีมามากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็อย่างบางคนเนี่ยถ้าเกิดจะทำอย่างสมมติดัด
ใช่
กับสี
อืม
ควรทำอะไรก่อน
ดัดกับสีใช่ไหมคะ ถ้าเป็นดัดก่อนก็จะโอเคกว่า
อือฮึ
แต่ก็ต้องดัดให้หยิกนิดนึง
อือฮึ
เพราะเวลาทำสีแล้วมันจะคาย
ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีที่ทำสีมาแล้วมาดัดเนี่ยสีมันจะซีด
อือฮึ
เพราะว่ามันโดนน้ำยาดัดปุ๊บมันจะซีดไงคะ
ค่ะ
อืมก็ถ้าเป็นแบบผมปกติใช่ไหมคะก็แนะนำให้ดัดก่อน
ก็คือว่าดัดก่อนดัดประมาณคือดัดแล้วสามารถที่จะทำสีได้เลยหรือว่าจะต้องทิ้งระยะในการที่จะทำสีได้
ทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งค่ะ
นะคะ
แต่ถ้าช่างงกก็ทำไปเลยค่ะ
มีแบบช่างงกด้วยนะ
ก็
ทำไมอ่ะ
เราต้องดูด้วยค่ะว่าสภาพผมลูกค้าเป็นยังไง อ่า
อ๋อมีการแบบว่าเออนะคือแบบว่าช่างงกคืออยากได้ตังค์ทันทีทันใด
อ่า
ก็คือทำไปได้เลย
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าการแนะนำดีๆจริงๆก็คือ
อาทิตย์หนึ่ง
ควรใจเย็นๆนิดนึงว่าให้รอสักอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยมาทำ
อืม อืม ให้ผมมันลืมก่อนว่าฉันดัดมาแล้ว
มีลืมด้วยเหรอคะ
อ่าจริงๆแล้วตามหลักเป็นอย่างนั้น
จริงเหรอต้องรอให้ผมมันลืมก่อน
ค่ะ อ่า
ตายแล้วมันลืมให้มันลืมไปเลยได้ไหม
<laughs>
อย่างและถ้าเกิดว่าอย่างสมมุติว่าอย่างผมเนี่ยค่ะอย่างผมที่เขาผ่านเคมีมาเยอะเขาบอกมันจะมีวิธีการล้างเคมี
ใช่ค่ะเป็นพวก ในกลุ่มของแชมพูดีท็อก
อือฮึ
แล้วก็ทรีทเมนต์พวกดีท็อกอ่ะมันจะมีค่ะ
ค่ะ
อืม
อือฮึก็คือว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำสีผมแล้วนะคะคุณก็ควรที่จะล้างเคมีของผมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มันมีวิธีคุณก็ไปที่ร้านแถวบ้านก็ได้บอกเขาว่าขอละสระ
อืม ล้างสารเคมี
ล้างสารเคมีนะคะเขาก็จะมีให้คุณก็คือการล้างไอ้ดีท็อก
อืม สระ อ่า
สระแบบดีท็อกนี่แหละเพื่อที่จะให้พวกสารเคมีเนี่ยมันหมดไปบ้างเพราะบางคนจะไม่ทราบแล้วก็จะทิ้งไว้อย่างนั้นพอทิ้งไว้อย่างนั้นเสร็จแล้วเนี่ยหรือว่าไปอบไอน้ำธรรมดาเนี่ยผมเนี่ยมันก็จะไม่ได้ช่วยเลยมากมายมากนัก
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าผมอะมันทีมันติดเคมีซึ่งจริงๆแล้วราคามันก็ไม่ได้แพงเนาะ
ไม่แพงอ่ะ
จริงๆเราหาซื้อได้เองไหมแต่พวกยาสระผมหรือพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับร้านเคมีอ่ะ
มีเยอะไป
อืม
อืมเดี๋ยวนี้ออกมาใหม่ๆเยอะเลย
ค่ะก็ไปดูนะคะตามพวกร้านขายพวกอุปกรณ์
อืม อืม
สำหรับผมเนี่ยตามแถวบ้านบางคนไม่รู้ไงบางคนก็จะไปเดินแค่เฉพาะตามห้างสรรพสินค้าหรือพวกตามร้านพวกร้านสะดวกซื้อทั้งหลายซึ่งมันจะมีอุปกรณ์ไม่ครบ
อืม อ่าฮะใช่ใช่
มันก็จะมีแค่พวกยาสระผมหรือแชมพูนวดผมหรือพวกครีมนวดผมที่มีโฆษณา
อือฮึ
แต่บางทีพวกอุปกรณ์พวกนี้บางทีเขาจะไม่ได้มีโฆษณาขายตามสื่อต่างๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีแต่ว่าสามารถไปดูได้แล้วก็ราคาก็ไม่แพง
ใช่ใช่ค่ะ 100 กว่าบาทก็ได้แล้วก็มีแล้ว
100 กว่าบาทใช้ได้เหรอคะ
มันเป็นกระปุกอะเป็นทรีทเมนต์อะไรพวกเนี้ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าดีท็อกล้างสารเคมี
นะคะมันก็จะมี นะคะก็ไปดูนะคะเช่นพวกที่มีพวกอุปกรณ์ที่เขียนเอาไว้ว่าดีท็อกล้างสารเคมีคุณผู้ชมก็ไปซื้อมา
อืม
แล้วก็ใช้ก็คือหลังสระผม
ค่ะก็ถ้าเป็นแชมพูก็ใช้ได้เลย
อืม
มันจะมีเป็นเซตอะบางทีก็มีทั้งแชมพูทั้งครีมนวด
ค่ะ
แล้วก็ตัวหมักตัวหมักนี่จะเข้าอบก็ได้ไม่เข้าอบก็ได้
ค่ะ
อืม
นะคะนี่ก็คือในเรื่องของการวิธีการดูแลเส้นผม
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นไงคะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมหลากหลายในเรื่องของการทำสีผมนะคะว่าการทำสีผมยังไงเนี่ยจะให้เหมาะกับเรานะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับผิวของคุณขึ้นอยู่กับการแต่งตัวของคุณ
ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ
วัยเกี่ยวไหมคะ
ก็ไม่เกี่ยวนะ
เนาะสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับใจของคุณว่าคุณอยากจะทำแค่ไหนนะคะ
ใช่ อืม
สองก็คือว่าช่วงนี้นะคะสีที่อินเทรนด์นะคะก็คงยังไม่ทิ้งในเรื่องของสีน้ำตาล
อือฮึ
นะคะ
ใช่
สีออกบอลทองหรือเทา
ใช่
นะคะแล้วก็สำหรับคนที่มีผมหงอกนะคะก็เนี่ยสรุปให้ฟังผมคนที่มีผมหงอกก็คุณก็เริ่มต้นจากการใช้พวกบรรดาพวกสีน้ำตาลทองต่างๆนะคะ
อือฮึ อะฮะ ใช่
แล้วก็ไงนะแล้วก็ค่อยมาทำเป็นพวกสีสันแฟชั่น
สีสว่างค่ะ
สีสว่างอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็
อาสี
ที่สำคัญคือสุดท้ายคือการดูแลเส้นผม
ใช่ค่ะต้องดูแลอย่างดีพอสมควรอะ
ค่ะ ค่ะไม่ใช่ว่าทำไปแล้ว
อ้าวส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นอย่างเงี้ยทำเสร็จแล้วก็ไปเลยไม่ได้สนใจคิดจะดูแล
ทำสีผมแล้วไม่ดูแล ทำไม อือหือ
อืม บางทีก็คือมาไดร์มาอะไรก็บอกอบไอน้ำมั่งเถอะผมมันปลายหยิกหมดแล้วนะ <chuckles> ก็ยังไม่มาอบเลย <chuckles>
อื ม ค่ะก็ดูแลแล้วก็สีผมก็คือว่าในจะให้ผมติดทนนานเนี่ยก็คือต้องเลือกในเรื่องของแชมพูสระผมครีมนวดผมและการดูแลเส้นผมนะคะ
ชมพูสี อือฮึ ใช่ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมคะในเรื่องของการดูแลผมอะค่ะ
อืม ค่ะถ้าเกิดว่าเราทำสารเคมีบ่อยๆนะคะสิ่งที่อยากให้ทำเลยก็คือพวกล้างสารเคมีเพราะว่ามันจะตกค้างที่หนังศีรษะแล้วก็จะทำให้ศีรษะของเราเนี่ยเป็นรังแคง่ายหรือบางคนก็คันแล้วเป็นแผลก็มีนะ
ค่ะ
อืมอันนี้สำคัญเลยแล้วก็ถ้าปลายผมแห้งมากๆเนี่ยก็ควรที่จะอบไอน้ำอย่างน้อยก็เดือนละ2ครั้งค่ะ
ค่ะในอาทิตย์หน้านะคะคุณผู้ชมคะติดตามเราได้เพราะอาทิตย์หน้าพี่แม็กก็ยังมาอยู่อีก <laughs> เราจะพูดถึงในเรื่องของการดัดผม
อือฮึ
นะคะเพราะว่าทำสีแล้วนี่ทำสีแล้วก็ต้องดัดผมนะคะก็เลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่แม็กมากเลยค่ะคุณธนิดาเอี่ยมสะอาดค่ะขอบคุณมากค่ะจากแม็กซ์ซาลอนค่ะขอบคุณนะคะนี่เลยค่ะเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะคะอุปกรณ์ตกแต่งฉากสวยๆนะคะจากโฮมโปรค่ะรู้ครบเครื่องเรื่องบ้านค่ะขอบคุณเนี่ยค่ะตะแกรงสวยๆค่ะจากรุ่งเรืองเทรดดิ้งค่ะขอบคุณทีมงานทุกๆคนค่ะขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะติดตามรายการ
ใช่ค่ะ
Colourful Colour Yo ในช่วงของ Color Art นะคะกับคุณแจ้งสลาวาลินใจจันทึกค่ะวันนี้นะคะโยนะคะแล้วก็พี่แม็กคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ